สวัสดีครับก็กลับกันมากลับมาพบกันในตอนที่สามนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ในตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการอัปโหลด Firmware ลงไปใน อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ซึ่ง Firmware ที่เราจะอัปโหลดลงไปเนี่ยก็จะเป็นตัว Example นะครับ ก็คือ AT Command Line ครับ โดยที่เราจะสาธิตกันนะครับ ก็คือจะมีตัว อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีตัว อี เอส พี หนึ่งสอง บนโปรโตบอร์ดอันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะมาต่อวงจรกันก่อนนะครับ การต่อวงจรนะครับ รายละเอียดจะอยู่ในตอนที่สองแล้วนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าการต่อวงจรของตัวแต่ละตัวเนี่ย มันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ มาในตอนนี้ก็ลองมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการต่อวงจรก็ต่อตามรูปนี้เลยครับ ต่อ อาร์ เอ็กซ์ เท่ากับ ที เอ็กซ์ ของ Serial to เอ่อ ยู เอส บี to Serial นะครับ แล้วก็ต่อ ที เอ็กซ์ เท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ ของ ยู เอส บี to Serial ก็คือจะเป็นการไขว้ขากัน ส่วน จี พี โอ ศูนย์ นี่ก็จะเป็นต่อร่วมกับสวิตช์เพื่อให้สามารถง่ายในการเอ่อเลือกโหมดการทำงานนะครับ แล้วก็ต่อกาวลงกาวต่อ วี ซี ซี เข้า วี ซี ซี ต่อ ซี เอช พี ดี เนี่ยเป็นใช้เป็นขารีเซ็ตแทนนะครับ ก็สำหรับการต่อวงจรนะครับ ผมก็จะต่อให้ดูเลยนะครับ สายที่ใช้นี่ก็จะเป็นสายจัมป์แบบ แบบเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ผมขอเริ่มก่อนเลยที่ขา วี ซี ซี นะครับ ใช้สายสีส้ม แล้วก็ ซี เอช พี ดี ก็ใช้ขาสายสีส้ม ต่อกาวนี่ใช้ขาสายสีดำนะครับ ต่อเอ่อขา จี พี โอ ศูนย์ นะครับ จี พี โอ ศูนย์ จะใช้สีม่วงนะครับ ส่วนอีกสองเส้นที่เหลือก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ นะครับ เห็นไหมนี่เส้นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเส้นของ อาร์ เอ็กซ์ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเหลือพินอยู่สองพินก็คือจะเป็นพิน reset ตัวหนึ่งสำหรับโดย reset โดยเฉพาะนะครับกับ จี พี ไอ โอ สอง สำหรับใช้เป็นขา Input Output ทั่วไปนะครับ ต่อขาเอ่อ ต่อ วี ซี ซี เข้ากับขั้วบวกเลยนะครับ ต่อขา ground เสียสายสีดำนี่เป็น ลง ground ไปนะครับ เนื่องจาก อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า ยู เอส บี to Serial ของผมเนี่ยอันนี้มัน มันจ่ายไฟไม่พอเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ตัว ยู เอส บี เสริมขึ้นมานะครับให้มันสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้พอเพราะว่า ตัว อี เอส พี แปดสองหกหก เนี่ยมันกินกระแสเกือบถึงสองร้อยมิลลิแอมป์เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้กระแสไฟเยอะอยู่นะครับบางครั้งมันไม่พอตัวตัวมันก็ทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็แยกตัว ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างงงอันนี้ เหลืออันนี้นะครับเป็น ซี เอช พี ดี สีส้ม ต่อเข้ากับสวิตช์รีเซ็ตนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งสีม่วงนี่ก็เป็น จี พี ไอ โอ ศูนย์นะครับ ก็จะเหลืออีกสองเส้นนะครับเป็น อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ นะครับ สายนี้สีขาวนี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ของโมดูล ต่อเข้ากับ ที เอ็กซ์ ของ ของ ยู เอส บี to Serial นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น สีม่วง สีม่วงนี่เป็น สายสี สายสีแดงนะครับ ต่อสายสีขาวเข้ากับสายสีแดง อีกเส้นหนึ่ง สีเทา เข้ากับสีส้ม ตรงส่วน สาขาที่ X อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ครับเพราะว่าถ้าต่อผิดเนี่ยมันจะโปรแกรมไม่เข้าอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราโปรแกรมไม่เข้าเนี่ยเราก็มาดูตรงขาสองขาเนี่ยครับลองสลับไปสลับมาดู อันนี้ก็ต่อวงจรประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองเสียบไฟเข้าดู สังเกตนะครับบนโมดูล อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะมีไฟติดแสดงขึ้นมา แสดงว่าโมดูลทำงานได้ถูกแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการอัปโหลด Firmware เข้าไปนะครับ ไฟล์ที่ผมแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีเมื่อคลายซิปออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์ก็คือจะมี อี เอส พี เอ ที วี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กับ Flash Download Tool เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็จะมีตัวไฟล์ Firmware ที่จะต้องอัปโหลดเข้าไปใน อี เอส พี แปดสองหกหก เนี่ยอยู่ประมาณ สาม ตัวนะครับ มีตัว boot แล้วก็ตัว user นะครับ user หนึ่ง จุดอันนี้นะครับ ถามว่าไฟล์สามไฟล์นี้ผมไปเอามาจากไหนนะครับ ผมก็โหลดมาจากเว็บผู้ผลิตนั่นแหละครับ เว็บผู้ผลิต อี เอส พี แปดสองหกหก ครับ เขาทำเป็น เอส ดี เค มา แล้วก็ผมก็มารวบรวมให้มันง่ายขึ้นนะครับ ส่วนไฟล์นี้นะครับ ก็จะเป็น user manual สำหรับการอ่านเอกสารนะครับว่า AT Command Line เนี่ยมันมันยังไงบ้าง มีคำสั่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาลองอ่านกัน เรากลับไปที่ตัวที่ผ่านมานะครับ Flash Download Tool นะครับ เข้าไปเลย แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรมไปนะครับ กด ถ้ามีขึ้นหน้าต่างอันนี้มาก็กดรันไป ในหน้าต่างอันนี้นะครับ ก็จะมีเลือกไฟล์สำหรับการอัปโหลดเข้าไปนะครับ ว่าไฟล์อย่างสมมุติไฟล์ boot นะครับ ผมต้องการให้อัปโหลดไปที่ address ศูนย์ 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 นะครับ ส่วนไฟล์ user หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ new นี่นะครับ ก็อัปโหลดไปที่ address ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็อัปโหลดไปที่นะครับถามว่า address พวกนี้เราเอามาจากไหนนะครับ เราก็ดูในไฟล์ readme นะครับ ในไฟล์ readme ก็จะมีบอกไว้อยู่ ให้เอา boot ไปที่ address นี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้นะครับ เราก็แค่ตั้งค่าในโปรแกรมตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเลือกไฟล์เนี่ย ให้เลือกไฟล์โปรแกรมเนี่ย เราก็กดปุ่มตัวตัวนี้นะครับ สามสาม ตัวสามจุดตัวนี้ อันนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ ใน ไดรฟ์ G slash at test อันนี้นะครับ ก็เลือกไว้ครบหมดแล้ว ใน อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ มันจะมีพื้นที่ Flash Memory อยู่หนึ่งเมกะไบต์นะครับ แล้วก็หนึ่งเมกะไบต์เนี่ยมันก็จะเท่ากับแปดเมกะบิตนะครับ เราก็เวลาที่เราจะโปรแกรมเนี่ยเราต้องเลือกตรงเอ่อขนาดตรงนี้ให้ถูกด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเออนิดนึง ส่วน เอส พี ไอ Speed เนี่ยเลือกเป็น สี่สิบ เมกะเฮิรตซ์แล้วที่เหลือก็คงเดิมนะครับ ก็ลองกด อ้อเราต้องเลือก COM port ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเอ่อ ยู เอส บี to Serial ของเราเนี่ยอยู่พอร์ตไหนนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปดูได้ตรงที่ MyCom นะครับ ถ้าเป็น Windows แปด มันก็จะขึ้นเป็น Git พี ซี นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Manager นะครับ แล้วก็เลือกตรง Device Manager หาตรงพอร์ตนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นพอร์ต COM แล้วก็อันนี้ มันก็จะบอกว่า ยู เอส บี to Serial ของเราเนี่ย มันอยู่ในพอร์ตที่เท่าไหร่นะครับ อย่างอันนี้ก็เขียนไว้ว่า COM สิบสาม นะครับ ก็เลือกไว้เป็น COM สิบสาม ก็ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ลองกด Start ดูนะครับ Fail Fail ถ้ามันขึ้น fail ก็ลองถอดถอด ยู เอส บี to Serial ออกดูนะครับ แล้วก็ลองเสียบใหม่แล้วก็ลองไปเรื่อยนะครับ อันนี้ ยู เอส บี to Serial ของผมมันอาจจะไม่ดีแล้วนะครับ มันหลวมๆ มันก็จะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นของใหม่ๆมันก็จะไม่มีปัญหา อ่า ตรงนี้มันก็จะกระพริบแล้วนะครับ วิธีการดาวน์โหลดลงไปนะครับ ก็กดตรง จี พี โอ ศูนย์ นะครับ ค้างไว้แล้วก็กดตัว Reset ตรงตัว อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะกระพริบนิดหนึ่ง แล้วก็ลองกด Start ดูครับ โอเคครับ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดลงไปแล้ว บางทีถ้ามันดาวน์โหลดผิดพลาดเนี่ย เราก็กด Start ซ้ำสองรอบก็ได้ครับ เราก็กด Start จนกว่ามันจะใช้ได้นั่นแหละครับ ตรงที่ อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะมีไฟสีฟ้าๆกระพริบกระพริบกระพริบอยู่นะครับ เป็นการบอกว่าตอนนี้กำลังมีการรับส่งข้อมูลกันอยู่อ่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็มาลอง AT Command Line กันนะครับ ผมจะใช้ตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะครับ ใช้สำหรับการลองลอง test AT Command Line ดูนะครับ เลือก COM Port ให้ดู แล้วกดตรง Serial Monitor กดเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Bit Rate เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ลอง restart ที่โมตัวลองรีตัวโมดูลตัวหนึ่งเอ้ยครั้งหนึ่งนะครับ กดไป ตรงนี้มันก็จะขึ้นถ้าขึ้นเป็น ready แสดงว่าตัวโมดูลของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ลองพิมพ์คำสั่ง at ไปนะครับ มันก็จะตอบเป็นโอเคกลับมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต่อถูกแล้วนะครับ เราลองกด restart อีกทีเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรยึกยือขึ้นมา แต่ว่ามันสุดท้ายแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า ready นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นเนี่ย แล้วมันเป็นตัวอักษรยึกยือยาวเลยเนี่ย แสดงว่าเราเลือกพื้นที่ตรง flash size ตรงนี้ผิดนะครับ ให้ลองเลือกใหม่แล้วก็โปรแกรมลงเข้าไปใหม่นะครับ ก็ลองพิมพ์คำสั่ง A T P นะครับ ก็โอเค ทีนี้เรามาดูตรง user manual ที่ที่เราได้บอกไว้นะครับ เรามาดูตรงสารบัญกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อย่างอันนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะลองเชื่อมต่อกับ เราก็จะมาลอง read ดูก่อนนะครับ ว่ามี เอ พี ตัวไหนที่เราสามารถเชื่อมต่อดูได้บ้าง หน้า ยี่สิบสาม นะครับ แล้วกดไปดูที่หน้า ยี่สิบสาม มันก็จะบอกว่ารายละเอียดของคำสั่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ at บวก cw lap นะครับ แล้วมันก็จะรีขึ้นมาหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเท่ากับแล้วก็ชื่อ WiFi นะครับ แล้วก็ชื่อ Mac แล้วก็ส่วนชื่อ Channel นะครับ มันก็จะตรวจสอบว่ามีมี WiFi ตัวนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีอันนี้อีกนะครับ ค้นหาเฉพาะชื่อ WiFi ตัว เอ พี ที่มีชื่อเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็มาลองใช้คำสั่งนี้กันก่อนนะครับ at บวก cw lap ลองกดลงไปครับ เหมือนผมจะพิมพ์คำสั่งผิดลองใช้เป็นคำสั่งตัวอื่นดูนะครับ กลับไปหน้านี้ก่อน สารบัญนะครับ ตัว read ap read connect ap อ๋อ เราต้องเลือกโหมดก่อนครับ at บวก cw mode หน้า สิบเจ็ด AT บวก ซี ดับเบิลยู mode เท่ากับ แล้วก็โหมดก็จะมีอยู่สองตัวก็คือโหมด Station Mode แล้วก็มี Soft เอ พี Mode นะครับ แล้วก็มี เอ พี บวก Station Mode แล้วก็เลือกเป็นโหมดที่สาม ลองกด Enter ลงไปก็ถ้าขึ้นโอเคแสดงว่าเราพิมพ์คำสั่งถูกแล้วนะครับ นี้เรามาลองคำสั่ง ที่หน้า ยี่สิบสาม ดูว่ามันจะได้หรือยังนะครับ เอ ที บวก ซี ดับเบิลยู แอล เอ พี ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังโหมด ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกโหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาว่า เอ พี ที่สามารถเชื่อมต่อได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้ผมจะลองเชื่อมต่อเป็น Mac Home สอง นะครับ ก็ดู ตรงเอ่อคำสั่งน่าจะเป็นนี่ครับ น่าเป็น หน้า ยี่สิบ ครับ ก็คือจะเป็นคำสั่งนี้นะครับ at บวก ซี ดับเบิลยู เจ เอ พี ก็ลองพิมพ์ไปนะครับ at เท่ากับ ซี ดับเบิลยู เจ เอ พี เท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายปีกาเปิด เอ่อ เครื่องหมาย คำพูดเปิดนะครับ ฟันหนูสองตัว แล้วก็ใส่เป็นอย่างอันนี้ผมจะเชื่อมต่อกับ Mac Home สอง นะครับ แล้วก็ใส่พาสเป็น แล้วก็ลอง enter ดูนะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง มันอาจจะช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะอยู่ไกล จากตัวเชื่อมต่ออยู่ อืม อย่างอันนี้เชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ ก็ลองใหม่ครับ ลองตัวอื่น ดับเบิลยู แวน เอ พี ตัวนี้นะครับ T บวก ซี ดับเบิลยู เจ เอ พี เท่ากับ เอ พี พาร์ทเดียวกัน ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เฟลอีกแล้ว อืม คิดว่าเราคงจะไม่ได้ใช้ Connect กันแล้วนะครับ เราก็มาลองเป็น อี เอส พี สิบสอง เลยดีกว่านะครับ อี เอส พี สิบสอง เนี่ยการแฟลชก็จะเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงที่ อี เอส พี สิบสอง เนี่ยจะมีพื้นที่ Memory อยู่ สี่ เมกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกเนี่ยเราก็จะเลือกที่ สามสิบสอง เมกะบิต นะครับ ก็มาต่อวงจรกันนะครับ อย่างอันนี้ผมขอถอดสาย ยู เอส บี ก่อน เปิดวงจรของ อี เอส พี สิบสอง ขึ้นมาได้เลยครับ อี เอส พี สิบสอง นะครับ ในคลิปที่แล้วผมก็ได้สาธิตไว้แล้วนะครับ ก็ลองดูจากคลิปที่แล้วก็ได้นะครับ ขออนุญาตถอดตัว อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง ออกก่อนนะครับ ขารีเซ็ตนะครับ ก็จะเป็น สายสีแดงอันนี้ ต่อเข้าไป ส่วนสายสีเหลืองอันนี้ก็จะเป็นขา จี พี โอ ศูนย์นะครับ ส่วนเส้นสีเขียว ส่วนเส้นสีเขียวอันนี้นะครับ ก็จะเป็นขา ending หรือว่า ซี เอช พี ดี นะครับ ต่อเข้ากับขั้วบวก ส่วน อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ก็ต่อถูก ยู เอส บี to Serial นี่อย่าลืมต่อ ต่อขาลงกราวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองดูว่าต่อขา อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ ถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าโปรแกรมเข้าก็แสดงว่าต่อถูกแล้ว ลอง เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ก็ อี เอส พี หนึ่งสอง นะครับ มันจะไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ มันจะมีหลอดไฟอยู่ดวงเดียว ใช้สำหรับบอกสถานะว่าตอนนี้มันกำลังส่งข้อมูลอยู่หรือเปล่านะครับ ก็มาลอง ดูตรงคอมพอร์ตกันนะครับ มีขึ้นไหมมีขึ้นไหมมีขึ้นไหม อันนี้น่าจะเป็นที่ ยู เอส บี to Serial ของผมมันไม่ดีอีกแล้วนะครับ ถอดออก เดี๋ยวเข้าไปใหม่ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นแล้วนะครับ อยู่ที่คอมสิบสาม ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เลือกไปที่ สามสิบสอง เมกะไบต์ เอ้ย เมกะบิตนะครับ สี่ เมกะไบต์ ตรง ตรง download path กับ address เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เรากำหนดไว้ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วลองกด start ดู fail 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 อืม ขึ้นไหมขึ้นไหม ลอง start อ่า fail ก็เข้าโหมดโปรแกรมก่อนนะครับ กดที่ตรงนี้ จี พี ไอ โอ ศูนย์ ตรงนี้แล้วก็กด restart โอเค ก็น่าจะเข้าโหมดโปรแกรมแล้วนะครับ ลองกด start ดูอีกที โอเค ได้แล้วนะครับ คือ step มันก็คือจะ ยู เอส บี to Serial เนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปจำนวนหนึ่งให้ แล้วก็ตรง อี เอส พี หนึ่งสอง เนี่ยมันก็จะกระพริบปึ๊ดขึ้นมานิดนึง ส่งข้อมูลกลับ แล้วมันก็จะค้างไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะมีการส่งข้อมูลโปรแกรมเนี่ยกลับมารัวๆเลย แล้วมันก็จะ อย่างที่เห็นก็คือทีนี้ไฟสีฟ้ามันก็จะกระพริบเลยนะครับ เออกล้องมันอาจจะจับไม่ทัน เพราะว่าไฟสีฟ้านี่มันกระพริบรัวมาก อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้น finish แล้ว ก็โปรแกรมเดิมครับ Arduino ไอ ดี อี ลองกดขึ้นมา ทุกครั้งนะครับให้ไปเลือกพอร์ตก่อนนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาด ลองพิมพ์ เอ ที เข้าไป อันนี้ยังไม่ได้รีเซ็ตโมดูลนะครับ ก็จะไม่ขึ้นอะไรเป็นปกติ ถ้าเกิดว่าเราลองรีเซ็ตโมดูลดูทีหนึ่งก่อน อ่า ขึ้น ready แล้วครับ ลองพิมพ์ เอ ที ดู อันนี้ผมเคยเอ่อโปรแกรม AT Command Line เข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลย ขึ้น WiFi Connection มาให้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เรา Connect ไปให้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะจดจำค่าไว้เลยครับ มันก็จะเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติ อืม ลองใช้คำสั่ง AT ตัวอื่นดูนะครับ ก็คือ ลอง อันนี้มันน่าจะเลือกเป็นโหมดที่ที่ที่สามหรือไม่ก็ ที่ที่หนึ่งไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เราลองมา deconnect ดูนะครับ เอ่อ อันนี้เป็น connect disconnect reconnect ลองดูคำสั่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้คำสั่ง at cwjap แล้วก็ใส่เครื่องหมาย คำถามลงไปนะครับ มันก็จะน่าจะส่งกลับมาว่า เออเรากำลังเชื่อมต่อกับ เอส เอส ดี อะไร แล้วก็ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะบอกมาแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยมันจะตามด้วยโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปเขียนร่วมกับบอร์ด Arduino เนี่ยก็อย่าลืม ก็เราก็ตรวจหาโอเคอย่างเดียวนะครับ กับ Error มันก็จะส่งสถานะกลับมาแค่สองอย่างนี้นะครับ T W J A P นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่กับ Mac Home สอง นะครับ ลองมาดูคำสั่งอื่นๆกันบ้างนะครับ เปิดดูไปที่หน้าเออสารบัญ มีคำสั่งอะไรให้เล่นบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีคำสั่งพื้นฐานนะครับ at บวก rst ตัวนี้ลองลองสั่งดูก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งสำหรับ reset module นะครับกด enter ดูโมดูลก็จะ reset ปุ๊บพร้อมบอกรายละเอียดมาว่า เอส พี ไอ อะไรพวกนี้นะครับ WiFi got ไอ พี อันนี้เชื่อมต่อกับ เอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาลองดู สั่งอื่นกันบ้างนะครับ ดูคำสั่งนี้นะครับ น่าจะให้ ไอ พี ออกมา จะไม่ใช่นะครับ ก็คำสั่งมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ การต่อวงจรก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับทั้ง อี เอส พี สิบสอง แล้วก็ สิบสอง อี ศูนย์เจ็ด ด้วยก็เช่นกันนะครับ ท่านสามารถดูดูวิธีการต่อวงจรได้ในหน้าเว็บหลักของ ไอ โอ เอ็กซ์ Hub นะครับ ก็การใช้งาน AT Command Line นะครับ ให้แนะนำให้ดูตรงเอกสารเป็นหลักนะครับ อันนี้ผมลองเล่นตัว AT AT Command Line มันน้อยไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามได้ใน การใช้งาน ESP แปดสองหกหก ตอนที่ สี่ ได้เร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ